สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาร์ต พศุตม์โพสต์เกิดอะไรขึ้นทำเอาพระเอกหนุ่มหล่ออย่างอาร์ต พศุตม์ถึงกับออกอาการเดือดหนักมากซึ่งสาเหตุก็มาจากอดีตหุ้นส่วนโกงเงินไปกว่าสิบล้านบาทแล้วหายไปไหนไม่รู้แถมยังเบี้ยวค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอีกด้วยงานนี้หนุ่มอาร์ตก็ได้นำภาพมาโพสต์แชร์ให้เห็นหน้าชัดๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าใครเจอนายออ่างหรือนายนอนเนนพิกัดแถวชุมพรครับตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นปอปาจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลอีกกี่ครั้งนี้รอบสี่แล้วนะอย่างที่รู้กันครับว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนผมทำอาหารเสริมแล้วมีการไม่ชอบมาพากลในบริษัทและไม่มีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายบริษัทเลยสักครั้งและค่าส่วนแบ่งตัวแทนจำนวนมากรวมเป็นเงินสิบกว่าล้านนายออ่างหรือนายนอนเนนหรือปอปาช่วยกลับมาเคลียร์บัญชีบริษัทก่อนนะใครที่เพิ่งตามผมอยากรู้ข่าวอะไรลอง search ใน Google ดูว่าอาร์ต พศุตม์โดนหุ้นส่วนโกงและอีกหนึ่งโพสต์ระบุว่ามีทั้งหมดห้ารูปล่าสุดนายปอปาหรือนายออ่างหรือนายนอนเนนที่ยังไม่เคลียร์บัญชีบริษัทล่าสุดเหมือนมีการบอกว่าตัวเองเป็นหมอด้วยในสลิประบุนายแพทย์ปอปาเลยว่าและเหมือนมีการส่งสลิปแปลกนะส่งสลิปได้ระบุชื่อนายปอปาโอนให้ตำรวจชื่อพันตำรวจเอกชอชิงซึ่งทุกคนลองสแกน คิว อาร์ Code ดูสิครับสรุปคือโอนให้แฟนหนุ่มรูปที่สองหรือหุ้นส่วนบริษัทที่ยังไม่เคลียร์ค่าใช้จ่ายให้ผมฟังแล้วโอนเพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาทแต่ทำไมในสลิปพิมพ์ หนึ่งหมื่น บาทผิดทั้งชื่อผิดทั้งจำนวนเงินทางธนาคารกรุงไทยช่วยตรวจสอบด้วยครับแบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับงานนี้ทำเอาพระเอกหนุ่มเดือดงัดไม้เด็ดฟาดไม่ยั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ